อย่างที่อย่างที่เคยเรียนให้ให้ทราบหลายๆครั้งนะครับว่าตัวของราคาหุ้นสผเนี่ยจริงๆไม่ค่อย relate กับตัวของ earning เท่าไหร่นะครับจะ relate กับตัวของราคาน้ำมันดิบมากกว่าซึ่งเรามองราคาน้ำมันดิบในช่วงของครึ่งปีหลังเนี่ยมองค่อนข้างดีนะครับจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วในช่วงของครึ่งปีหลังไตรมาสสามไตรมาสสี่ demand น้ำมันดิบทั่วโลกนะรวมๆกันจะทำ high record ต่อเนื่องนะทั้งไตรมาสสามแล้วก็ไตรมาสสี่นะครับนั่นหมายความว่าภาวะโดยรวมหรือภาพโดยรวมของความต้องการใช้น้ำมันดิบเนี่ยกลับไปสู่ภาวะปกติแล้วก็ทำให้ทำให้เห็นได้ชัดเจนว่าตัวของ demand ที่แข็งแกร่งเนี่ยแล้วก็ supply ที่ยังถูกเอ่อ control นะครับโดยกลุ่ม OPEC Plus เนี่ยนะครับก็ยังเป็นภาพที่ทำให้ตัวของราคาน้ำมันดิบเนี่ยมีโอกาสปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับ earning ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนะครับก็เพราะว่าตัวของราคาแก๊สมาดึงนะครับแต่ว่าได้ตัวของราคาน้ำมันดิบที่ฟื้นตัวขึ้นมาเป็นตัวพยุงเอาไว้นะครับไม่ให้ปรับตัวลงไปค่อนข้างมากก็อาจจะเห็นกำไรในช่วงของครึ่งปีหลังเนี่ยอ่อนตัวลงไปแต่ว่าภาพโดยรวมๆยังถือว่ายังคงดูดีอยู่นะครับและมุมมองที่เป็นบวกต่อตัวของราคาน้ำมันดิบก็น่าจะส่งผลบวกต่อตัวของราคาหุ้นด้วยเช่นกัน
ครับ ครับ